พานั่งเรือสำราญกับบริษัท Virgin Voyagers วันนี้วันที่ 2 แล้ววดอวูดดี้ดีแต่เที่ยวจะพาทุกคนมาดู Day at the Sea กันว่าบนเรือมีกิจกรรมอะไรบ้าง Day at the Sea ก็คือวันที่เรือไม่ได้ไปจอดที่ไหนละทุกคนก็เหมือนกับว่าเรือกำลังร่องไปในมหาสมุทรมุ่งหน้าไปยังปัวโตปราตาประเทศโดมินิกันรีพับลิกส่วนตัววดอชอบวัน
หมุด ส่วน
Day at the Sea เพราะว่ามันสบายๆดีไม่ต้องรีบตื่นออกไปเที่ยว
นะ
โดยส่วนใหญ่ก็จะทำกิจกรรมอยู่บนเรือวันนี้วดอก็แอบตื่นสายนิดหน่อยเพราะเมื่อคืนปาร์ตี้หนักมากๆ
ซึ่ง
pajamas party เต้นกันร่างพังเลยแหละทุกคนเช้านี้ตื่นมาด้วยความเพลียพี่จอร์ดก็หิวข้าวก็แอบขี้เกียจออกไปกินข้าวข้างนอกเนาะแหมอยู่บนเรือก็ยังขี้เกียจอีก
เช้า ส่วน ก็
ก็เลยลองสั่ง room service มานะคะ ก็เป็นอาหารเช้าที่มี breakfast ออกมาเก๋ๆทั้งโครซองไข่เจียว
มี
ออมเล็ต sausage เบคอน และผลไม้อีกทั้งกาแฟแล้ววิวที่เราได้เนี่ย
แล้ว
มันสวยมากๆเลยทุกคนเรานั่งทานข้าวเช้ากันตรง balcony ชมวิวทะเลนะฮะ ในตอนเช้าซึ่งบอกเลยว่าบรรยากาศมันดีมากๆเลยทุกคน พอทานข้าวเสร็จเราก็ออกไปเดินสำรวจเรือนอนแช่กันในสระว่ายน้ำซึ่งสำหรับวูดดี้รู้สึกว่าสระว่ายน้ำของเรือลำนี้มันจะเล็กไปหน่อย
และไปนอน
ซึ่ง One Day at the Sea อ่ะคนจะมาออกันเต็มเลย เพราะว่าคนจะชอบมานอนอาบแดด อย่างที่บอกกิจกรรมวันนี้ไม่ได้มีอะไรมากมาย นอนแช่ในสระว่ายน้ำว่างๆก็ไปหยิบของกินที่
เอย
The Galley ซึ่งสามารถที่จะเดินสั่งอาหารได้ตลอด ส่วนดินเนอร์คืนนี้เรามากินกันที่ร้านกัมเบ เป็นร้านย่างเกาหลีทุกคน คือร้านนี้เป็นร้านที่วูดดี้ประทับใจที่สุดเลยนะ เพราะว่าเราเป็นคนชอบกินอาหารเกาหลีอยู่แล้ว แล้วก็ชอบกินย่างบาร์บีคิวอยู่แล้วทุกคน แล้วการที่มีปิ้งย่างในเรือสำราญเนี่ยถือว่าเป็นบริษัทแรกเลยที่มีการนำเอา Korean barbecue เข้ามาอยู่ในเมนูของเรือสำราญนะทุกคนเป็นอะไรที่อลังการมากๆ
ใน
ซึ่งพนักงานบอกว่ามันเป็นเรื่องของ safety issue หรือว่าความปลอดภัย ซึ่งมันเป็นอะไรที่ควบคุมยาก แล้วก็ถ้าหากเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเพิ่มความปลอดภัยรักษาความปลอดภัยมากขึ้นไปอีก แต่บอกเลยว่าการมากินปิ้งย่างเกาหลีบนเรือสำราญเราไม่คิดเลยว่ารสชาติแล้วก็คุณภาพของเนื้อมันจะดีขั้นเทพขนาดนี้ทุกคนนะเรารู้สึกว่า มันประทับใจทุกอย่างนะฮะ แล้วก็การบริการของเขาเนี่ยก็น่ารักมากๆเลยนะ เรามีพี่คนไทยด้วยอ่ะที่เขามาดูแลเรานะชื่อว่าพี่วันนีนะฮะเพราะนางน่ารักมากๆเลย
นะฮะ
หลังจากทานอาหารเกาหลีเสร็จ เธอในเรือสำราญเขาก็มีคาราโอเกะด้วยนะ เราก็ไปร้องคาราโอเกะกันทุกคน แต่กว่าจะได้ห้องคาราโอเกะเนี่ย เราก็ต้องไปจองกันก่อนล่วงหน้านะทุกคน บอกเลยห้องคาราโอเกะเนี่ยป๊อปมากๆเลย ซึ่งจองได้ครั้งละชั่วโมง และแต่ละชั่วโมงก็เต็มตลอดเลยทุกคน ซึ่งเราโชคดีมากๆเลยที่จองกันได้ เลยมีโอกาสได้แหกปากร้องเพลงกันเสียงแหบเสียงแห้ง แต่บอกเลยสนุกมากๆไม่ได้ร้องเกะมานานแล้ว ร้องเพลงกันจบแล้วแต่คืนนี้ยังไม่จบดี เรามีนัดไปดึงๆกันต่อ ในเรือเขามีคลับผับบาร์เลยว่าปาร์ตี้กันมันมากๆกันลืมแก่หลังแอ่นก็ยอม
บอก เต้น
ดึงปาร์ตี้กันพอหอมปากหอมคอเพราะเหนื่อยมาจากเมื่อคืนแล้วไปต่อกันที่ตู้เกม
ก็
เธอมีตู้เกมให้เล่นด้วยฟรีนะจ๊ะ ไม่ต้องหยอดตังค์แล้วบอกเลยว่ามานั่งเรือสำราญกับบริษัท
บอก
Virgin Voyagers เรารู้สึกว่ามันสนุกและประทับใจทั้งอาหารและการบริการ entertainment ครบครันบอกเลยสนุกมาก ๆ และพรุ่งนี้เราก็จะไปหยุดกันที่โปโตปาตาประเทศโดมินิกันรีพับลิกใครอยากจะมาเที่ยวกับวูดดี้ติดตามตอนต่อไปด้วยนะ คลิปนี้ไปก่อนแล้วนะ bye.